ภายในอำเภอหนองนาคำจะมีกลุ่มทอผ้าฝ้ายเนี่ยเยอะมาก มีเกือบทุกหมู่บ้านเลย แต่ว่าเขาจะเป็นขายผ้าผืน ถ้าสมมติว่าเรามาต่อยอดแปรรูปเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในการซื้อขาย แล้วทีนี้การแปรรูปผ้าฝ้ายมันเป็นการส่งเสริมอาชีพของกลุ่มทอผ้าฝ้ายได้ด้วย เพราะว่าเขาไม่มีตลาดรองรับผลิตภัณฑ์ของเขา เราก็เลยเป็นกลุ่มที่รองรับผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายจากกลุ่มทอผ้าในอำเภอหนองนาคำเกือบทุกกลุ่มเลยมาแปรรูปเพื่อที่จำหน่าย แล้วก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนด้วยค่ะ ที่เรากู้เงินเรามองเห็นโอกาสท่านนายอำเภอคุยกับทางกลุ่มเราว่าขอให้เราเนี่ยออกแบบลายผ้าประจำอำเภอสุดท้ายเราก็ได้ลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของหนองนาคำแล้วทีนี้หนองนาคำจะมีงานงมปลาน้ำแดงแยงผ้าฝ้ายไหว้พระพุทธนาคำเป็นงานประจำปี ซึ่งคณะกรรมการของงานก็จะใส่ผ้าฝ้ายตลอดทั้งงาน 3 วัน ซึ่งเราก็มองเห็นโอกาสตรงนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีสต็อกสินค้าหรือทอผ้าไว้เยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถตัดเย็บได้ทันเวลาแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของคนในอำเภอหนองนาคำในปี 2563 เราก็กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนั้นเรามองเห็นโอกาสว่าเราน่าจะหากลุ่มตลาดที่โรงเรียน เราคิดว่านักเรียนยังไงก็ต้องใส่เสื้อผ้าไทย ยิ่งรัฐบาลเนี่ยจะส่งเสริมให้ทุกหน่วยงานได้แต่งชุดผ้าไทยประจำท้องถิ่นทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีสต็อกสินค้าไว้เยอะๆเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะต้องสั่งเสื้อเรากี่เท่าไหร่ ถ้าเราไม่ทอผ้าไว้ไม่ตัดเย็บรองรับไว้เราจะผลิตไม่ทันก็ตอนแรกเราก็ได้มา1โรงเรียน แล้วตอนนี้เราได้มาเพิ่มมาแล้วอีก2โรงเรียนค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนให้กับกลุ่มเรา ตอนนี้ทางกลุ่มเราก็จะทำเรื่องเสนอกู้ไว้แล้วอีกจำนวนหนึ่งก็รออนุมัติอยู่ เพราะว่าเรามองเห็นโอกาสตรงที่ว่าตอนนี้เราทำเสื้อแจ็คเก็ตซึ่งเราออกแบบใหม่ส่งเข้าคัดสรรเราได้5ดาว เป็นรูปแบบที่เราตัดเย็บเพื่อให้ทุกกลุ่มวัยสวมใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวัยรุ่นวัยทำงาน หรือว่าแม้กระทั่งผู้สูงอายุเขาก็จะใส่ได้ ตรงนี้เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะกักตุนสินค้าไว้เยอะๆ ซึ่งเราก็จะออกงานไปเมืองทองธานีปีหนึ่งก็3ครั้ง ซึ่งเราก็ได้รับโอกาสตรงนั้น เราจะต้องสต็อกสินค้าคิดว่าตรงนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกได้ค่ะ เมื่อก่อนเราจะทำบางเวลาเหมือนอาชีพเสริม แต่ตอนนี้เราเหมือนกับว่าเป็นอาชีพหลักเราแล้วอะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็จะตัดเย็บเฉพาะที่เราจะไปออกบูธก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกในตัวกลุ่มเอง เราก็มีการขยายกลุ่มผู้ผลิตที่เป็นกลุ่มทอผ้าให้เรา เพราะว่าเมื่อก่อนเราทอไม่เยอะ แต่ตอนนี้พอเรามีออเดอร์ เรามีตลาดโรงเรียนเพิ่มขึ้น เราก็จะมีการจัดซื้อเส้นฝ้ายมาให้สมาชิก แล้วก็เครือข่ายกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ได้ทอเขาก็จะมีงานทำเพิ่มขึ้น มีการกระจายรายได้ให้ชุมชนค่ะ
อย่างแรกเลยที่แม่รู้สึกก็คือภูมิใจว่าในหมู่บ้านเรามีกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็ง มันดีอ่ะให้เรามีรายได้ถึงจะอายุเยอะละนี่คือความภูมิใจว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหมู่บ้านเรา แล้วมันก็ทำให้เครือข่ายที่อื่นรู้จักอะไรเงี้ย
เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทำให้กลุ่มขับเคลื่อนได้ก็ดีใจค่ะ แล้วก็มีรายได้เสริมช่วยครอบครัวด้วยค่ะ คือแทบจะเป็นรายได้หลักแล้วอะค่ะ อาชีพหลักของเราเป็นเกษตรใช่ไหม แต่ตอนนี้เราเกษตรเรากลายเป็นอาชีพเสริมไปแล้ว
เมื่อก่อนแม่ทำนาจ้ะทำนาก็ไม่ค่อยมีรายได้หรอกค่ะ แค่เอาไว้กิน แต่มาทำตรงนี้เรามีเงินใช้แล้วส่งลูกเรียนได้จ้ะ
มันบ่แม่นงานเสริมแล้วสงสัยมันจะเป็นงานหลักแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่เด้อค่ะแล้วก็มันเฮ็ดให้เรามีงานเฮ็ดมีรายได้แล้วก็มันก็บ่เหงาอะจั่งเพื่อนบ้านมาจั่งซี้เขาก็อยากเฮ็ดนำเราคือกันแต่ว่ายังขาดอยู่หม้องนี้อยู่ถ้ามีรายได้ขึ้นมาเสริมอีกก็สามารถกระจายให้ไทบ้านให้เพื่อนบ้านจั่งซี้ก็มีรายได้เสริมขึ้นมานำก็ดีค่ะแล้วมันอันนี้มันก็พูดถึงน่ะมันก็ดีเรามันเป็นชุดของโรงเรียนบ้านขนวนถ้าโรงเรียนได้ใส่นักเรียนได้ใส่ต่อไปก็อาจจะถึงคุณครูอาจจะถึงเทศบาลอะไรแบบนี้นะ <laughs>